สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์บทความล่าสุดที่ชื่อว่าไกลปืนเที่ยง กกอกหมู่บ้านเล็กๆชุมชนชาวภูไทย ที่ตั้งรกรากทำมาหากินตั้งแต่ยุคปู่ย่าตายาย ตั้งอยู่ริมถนนเล็กๆนานๆทีมีรถวิ่งผ่านสักคันชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นเด็กและคนแก่ ส่วนหนุ่มสาวส่วนมากไปเสี่ยงโชคชะตาทำงานทำมาหากินในโรงงาน หรืออื่นๆณดินแดนที่เจริญกว่าณวันที่ 12 มีนาคม 2564 ทนายได้มีโอกาสแวะไปเยือน เพื่อให้คำแนะนำข้อกฎหมายบางอย่าง และวิธีการแก้ปัญหา แต่สิ่งที่ประทับใจและไม่ประทับใจก็คือองค์พญานาคนั้น ไม่ใหญ่โตมากนัก แต่ต้องทิ้งร้างไว้ท่ามกลางแดดฝน รอวันพังทลาย เพราะความเกลียดชังระหว่างชาวพุทธสองกลุ่ม อันเกิดมาจากหลายปัญหา ผู้ใหญ่นิ่มก็นิ่มสมชื่อกล้ากล้ากลัวกลัวและไม่กล้าที่จะรับ พระพุทธรูปปรกโพที่ทนายนำไปถวาย ต้องนำไปฝากบ้านยายอุ่น รอเวลาที่เหมาะสมค่อยเอามาตั้งให้เป็นสิ่งสิริมงคล ประจำหมู่บ้าน ให้คนผ่านไปผ่านมากราบไหว้ ควบคู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆทนายได้เจอคนดังแบบไม่ได้นัดหมาย พอเห็นตัวจริงแล้วก็ไม่ใช่ผู้วิเศษอะไร เป็นชาวบ้านพื้นๆที่หน้าตาใช้ได้คนหนึ่ง แถมยูทูบเบอร์ทั้งหมดก็คือคนไทย ตาดำๆ หาเช้ากินค่ำรายได้ที่ได้มาก็น้อยนิด การจะเลี้ยงน้ำทนายสักขวดต้องมีเสียงตะโกนว่า ผมขอเลี้ยงเองคำนี้หมายถึงเงินที่เลี้ยงน้ำทนายมีค่ามากสำหรับคนคนนั้นแต่หาค่าไม่ได้เลยกับเงินในกระเป๋าทนาย วันหน้าทนายอยากเจอคนคนนี้จัง ทนายช่วยยายอุ่นซื้อผลไม้200เศษแต่จ่ายไป300นั้นเป็นเงินที่มีค่ามากสำหรับยายอุ่นคนชราหน้าตาใจดี มีน้ำใจ เป็นที่นับถือของชาวบ้าน ยายอุ่นแม้จะไม่รู้อะไรมากมาย แต่ก็ เต็มใจ รับฝากองค์พระจากทนายนั้น คือน้ำใจที่กล้าหาญมากสำหรับหญิงชราเหล่ายูทูบเบอร์ที่พอทราบว่า ทนายจะมาก็ตั้งหน้าตั้งตาคอย พอทราบว่าทนายอยู่บ้านยายอุ่น ก็รีบแห่มาต้อนรับ เหมือนทนายเป็นเทวดามาโปรด ทั้งๆที่ทนายก็เป็นคนเหมือนกับคนอื่น แถมบางทีรีบยกมือไหว้เหล่ายูทูบเบอร์ก่อนด้วยซ้ำไป เพราะคนก็คือคน นั่นคือทุกคนเท่ากัน แถมทนายยังอยากเป็นยูทูบเบอร์ถ้าเป็นได้ เพราะพวกเขา ยังเป็นคนหนุ่มสาว ส่วนทนาย ไม่คราวพ่อก็น้าหรืออา ถ้าเอาอายุของพวกเขามาให้ทนายและเอาความแก่ของทนาย ไปนะทนายก็ยอมจริงๆครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เมื่อวาน 12 มีนาคม 64 นำพระพุทธรูปปรกโพทำจากไม้เก่าไปมอบให้ชาวบ้านกกอกโดยผ่านผู้ใหญ่นิ่ม แต่ผู้ใหญ่นิ่ม ให้ไปฝากที่บ้านยายอุ่นไว้ เมื่อสถานการณ์ปกติค่อยนำมาตั้งให้ชาวบ้านบูชา หลังจากยูทูบเบอร์ทราบข่าวแห่มาต้อนรับ และพบลุงพลโดยไม่ได้นัดหมาย จึงพูดถึงคดีน้องชมพู่นิดหน่อยวงเล็บความเห็นส่วนตัว แต่จุดประสงค์หลักคือปกป้ององค์พญานาค ให้เป็นแลนด์มาร์คและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน อย่ามองโลกในแง่ร้ายกันมากนะครับ รักใครก็ไม่ควรเกลียดฝ่ายตรงข้าม อย่าเอาตัวเองเข้าไปเป็นผู้ขัดแย้ง นึกถึง หัวอกเขาหัวอกเรา ถ้าท่านไม่เป็นผู้ถูกกระทำท่านไม่รู้ว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน สงสารดีกว่าซ้ำเติม ด่าคนอื่นเขาก็ไม่ได้ยิน แต่ทำให้ใจท่านไม่เป็นสุข เมื่อใจท่านไม่เป็นสุข ชีวิตท่านก็เป็นทุกข์ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล เสาร์ที่ 13 มีนาคม 2564 แก่นกระเบา มุกดาหาร เรามาฟังความคิดเห็นจากแฟนคลับของทนายนิทัศน์นะครับ ที่ได้แสดงความคิดเห็นกับโพสต์นี้คนแรกบอกว่า ตอนนี้คุณทนายนิทัศน์อยู่มุกดาหารใช่ไหมคะ พักผ่อนให้เต็มที่เลยนะคะ แม่น้ำโขงสวยมาก ดิฉันอยู่สุราษฎร์ธานี แม่น้ำตาปีค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณค่ะพี่ทนาย ที่มีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ ขออนุญาตนะคะถัดมานะครับบอกว่าสาธุสาธุเมื่อวานได้ดูทนายนิทัศน์ไปกกอกดีใจมากๆเลยค่ะทนายใจดีเมตตากับชาวบ้านกกอกมากๆไปให้ความรู้กับชาวบ้านและยังช่วยซื้อของและเอาพระไปให้ชาวบ้านเอาไว้กราบไหว้ซึ่งมีน้ำใจงดงามประเสริฐศรีรักเลยถัดมานะครับบอกว่าท่านทนายพูดถูกค่ะเป็นกำลังใจให้ทนายทุกท่านที่ทำในสิ่งที่ ถูกผิดว่าตามผิดนะคะถ้าไม่ผิดต้องให้ความยุติธรรมแก่ทุกคนค่ะถัดมานะครับบอกว่า นึกว่าทนายพูดถึงแม่น้องชมพู่ซะอีกท่านไม่ได้เป็นผู้ถูกกระทำท่านไม่รู้ว่ามันเจ็บปวดแค่ไหนถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะลุงพลถ้าใจเราไม่คิด เราก็จะสบายใจปล่อยให้คนที่คิดไม่ดี อกแตกตายไปเพราะใจคิดไม่ดีมันไม่เป็นไปตามอย่างที่ใจนึกเดี๋ยวอกแตกตายไปเองแหละค่ะถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณนะคะ ที่ท่านมากับความถูกต้อง ลุงได้อุ่นใจ ยังมีคนเคียงข้าง ไม่ได้เดียวดายและมีทนายอีกหลายคนมาช่วย ขอให้ผ่านไปได้ด้วยเทินบอกตรงนะสงสารลุงคนที่ทำลุงน่ะลุงยัง มาตีกลับ แต่ถูกเขาลงด่าทุกวันใจลุงน่ะเด็ดมาก ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติโรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความดังนี้ครับ ขำๆก่อนนอนจ้ามีลางสังหรณ์ว่าไม่นานผมอาจจะต้องไปเป็นทนายให้กับนิกกี้เพราะทุกสิ่งที่อยู่ที่บ้านลุงพลถูกจับตาจับจ้องจับผิดอยู่ตลอดเวลา เอ๊ะเอ๊ะอย่าบอกนะว่านิกกี้เป็นหมาป่า เป็นสัตว์สงวนห้ามนำมาเลี้ยงในบ้าน และเอาไปอีกกระทงอีกข้อหาหากเป็นจริง ผมจะเผา ตำรากฎหมายทิ้งให้เมิด และย้ายไปอยู่ภูฏาน เพราะที่นั่นดูจะสงบกว่าประเทศไทยปลออยู่กับนิกกี้ยังคุยกับมันรู้เรื่องแต่คุยกับคนบางคนไม่ยักจะรู้เรื่องเซ็งเป็ดมากๆซึ่งภายหลังนะครับก็มีแฟนคลับมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่า เป็นทนายให้ไก่บ้านนายชัยพลด้วยนะคะ มีคนฟ้องร้องกักขังหน่วงเหนี่ยวทรมานไก่ และอาจจะเป็นไก่ป่า ไก่ในป่าสงวนที่นายชัยพลไปจับมา หรือไม่ ไก่อาจจะขี่ขอนไม้มาพร้อมท่อนที่อยู่สภ.กกตูมตอนนี้ก็ได้ค่ะ ยังไงทนายรวบรวมเอกสารให้พร้อมด้วยนะคะถัดมานะครับบอกว่าสวัสดีค่ะท่าน ถ้าพวกจิตใจป่วยได้อ่านแล้ว คงโมโหน่าดูนิกกี้พูดรู้เรื่อง แต่คนบางคนน่ะพูดไม่รู้เรื่องที่คนบางคนพูดไม่รู้เรื่องเพราะ จิตป่วยเกินจะรักษาค่ะที่รักษาพวกนั้นได้คือกรรมค่ะกรรมกำลังทำงาน กำลังแจกจ่ายพวกที่ทำให้คนอื่นเป็นทุกคนนะคะท่านถัดมานะครับบอกว่ากิ้งกือไม่ใช่สัตว์สงวนทนายเหยียบขยี้ให้จมดินไปเลยถัดมานะครับบอกว่าคุณทนายสมเกียรติต้องเตรียมพร้อมอีกหนึ่งคดีนะคะอาจจะมี คนนอนหลับแล้วฝันไปว่าลุงพลไปเตะก้านคอ นายทะแนะและนายต่ำตม จนล้มคว่ำชักกระแดกกระแดก เลยก็ถูกแจ้งความ ถัดมานะครับบอกว่า เป็นคนพุทธแท้ๆเมตตากรุณาอุเบกขาไปสายหมดค่อยนะหมดคำสีว่าวเด้อ คันเอาถึงขนาดนั้นรับยาช่องบวก18ด่วนๆ ถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทนาย ทำไมสังคมไทยบ้านเราอยู่ยากจังเลยคะ คิดถึงสมัยก่อนคนไทยบ้านเรารักและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันสงสารเด็กน้อยคนรุ่นใหม่ที่มาอยู่ในยุคสมัยผู้คนเกลียดชังกันแย่งดีแย่งเด่นกันขอบคุณทนายที่ให้แนวทาง ข้อคิด ฟังไม่เคยเบื่อเลยค่ะถัดมานะครับบอกว่า นายทะแนะคงจะฟ้องหมดหมูหมาแมวไก่ เป็ดทุกอย่างที่อยู่รอบตัวลุงพล